ครับ สวัสดีครับสวนไม้เจ๊จิยินดีให้บริการนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของมอสนะครับ ว่า ทำยังไงไม่ให้น้องมอสตายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเคสตัวอย่างนะครับ ของมอสที่ผมนะครับ เลี้ยงมาแล้วเป็นปีเลยนะครับ เป็นปีเลยเนี่ยครับ อันนี้ก็เริ่มแห้งแล้ว เพราะว่าผมไม่ได้รดน้ำนะครับ ตัวนี้นะครับ เริ่มแห้งแล้ว ตัวนี้คือ เนี่ยครับเลี้ยงมาเป็นปีแล้วนะคะ มันก็จะอยู่แบบนี้เนาะ คือไม่ต้องตกใจนะครับแค่เอาน้องไปตากแดดแล้วก็รดน้ำนะครับ น้องก็จะฟื้นขึ้นมาอีกครั้งนะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ สังเกตดูนะครับ แต่ตัวเนี้ย ผมปลูกใส่ดินเหนียวครับ มาดูมอสเรานะครับ คือเริ่มต้นเรานะครับ จะได้มอสมาแบบนี้เนาะ ทางร้านจะให้ไปแบบนี้ ทางร้านจะให้ไปแบบนี้นะครับ คือเวลาปลูกนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ว่ามอสเขาจะตายคือมอสเนี่ย ถึงแม้แห้งแล้วนะครับ พอไปโดนแสงโดนน้ำเขาก็จะเขียวขึ้นมาอีกทีนึงนะครับ อันนี้ก็คือตอนได้ไปเนาะ แล้วก็มาดูด้านล่างนะครับ เขาก็มีรากนะครับ เราควรจะให้ตรงนี้ติดดินนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างพวกที่มันแห้งตายไปแล้วนะครับโดยที่ผมคิดว่ามันตายนะครับ ตัวนี้ครับ อันนี้คือติดกับดินไปแล้วนะครับ แกะไม่ขึ้นแหละ คือน้องเขาแห้งไปเลยนะครับ น้องเขาแห้ง ผมก็เลยเอามาตากแดดแล้วก็รดน้ำนะครับ น้องเขาก็จะเขียวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกนะครับ ก็คือ มีเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นมอสตัวเดียวกันนะครับ คือแค่เขาแห้งนะครับ แล้วเราก็เอามาวางตากแดดนะครับ ตากแดด เดี๋ยวเขาจะเขียวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงส่วนเนี้ยก็เพิ่งลงไปนะครับ เนี่ย นะครับ คือน้องเขาตายยากจริงๆนะครับ ไอ้ที่ เห็นมันหลุดออกจากกระถางนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ คือว่า เขาแค่แห้งนะครับ แห้งไม่ได้รับน้ำที่เพียงพอนะครับ เหมือนกับตัวนี้ ผมไม่ได้รดน้ำมาประมาณ2 อาทิตย์นะครับ ผมลืมนะครับ ก็ต้องขอโทษเขาด้วยเนาะ อันนี้เลี้ยงในห้องนะครับ รับแสงลำไร เหมือนกันครับ เลี้ยงในห้องรับแสงลำไร แล้วก็เอาออกมาตากแดด แล้วก็เอาฟ็อกซี่นะครับ มาฉีดอย่ารดน้ำน้องแรงนะครับ เพราะว่าน้องจะกระเด็นออกนะครับ น้องจะกระเด็นออก แล้วก็เอาฟ็อกซี่นะครับ มาพรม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 ให้ชุ่มนะครับ อย่าให้แฉะเกินไปเนาะ แล้วก็รับแสงลำไร อย่าให้โดนแดดจัดนะครับ ถ้าโดนแดดจัดน้องจะแห้งนะครับ แห้งอีกนะครับ แต่ว่าไม่ตายอยู่ดี แล้วก็เอาไปรับแสงลำไร แล้วก็ให้โดนน้ำชุ่มๆนะครับ แบบนี้เนาะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เริ่มต้นเลย ผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ สมมติว่าเรากำลังจะปลูกนะครับ มอส ปกติถ้าได้ไปถ้าวางแบบนี้เฉยๆมันก็ติดแหละครับ เนี่ย วางแบบนี้เฉยๆหรือเราวางแค่นี้ก็ได้ครับ พอเวลาผ่านไปมอสเขาก็จะเดินนะครับ เดินไปทั่วเลยเขาก็จะติดเต็มเลยนะครับ แต่ว่า เรามีมอสเพียงพอไงครับ เราเอามาตั้งโชว์เราก็เอามาวางแปะๆได้เลยนะครับ แต่ว่า ผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะแปะนะครับ ให้เอาฟ็อกซี่นะครับ ฉีดตรงนี้ให้ดินนะครับ เป็นเหมือนกับเหนียวๆหน่อย ให้ดินเหนียวๆหน่อยนะครับอ่ะฉีดฉีดฉีดแล้วก็ฉีดตรงรากนะครับ แล้วก็เอามาแปะเหมือนกับติดกาวครับ คือให้รากแนบกับดินมากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ คือถ้ารากไม่แนบเนี่ยเขาก็จะลอย หากินไม่ได้ เดี๋ยวมันก็จะเหี่ยวจะแห้งอีกนะครับ ยิ่งรากติดกับดินมากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ หรือชงให้มันเป็นดินเหนียวหรือดินโคลนแล้วก็เอามาทาด้านหน้านะครับ เหมือนกับเป็นกาวอะครับ ทำให้มันเหมือนกับเป็นกาว แล้วก็เอาตัวนี้กับดินมาแปะแปะเข้าด้วยกันนะครับ แล้วเราก็เอาฟ็อกซี่นะครับ ฉีดทุกวันนะครับ แค่นี้น้องเขาก็ไม่ตายแล้วครับ ก็อยู่ได้เป็นปีเลยครับ อันนี้ก็คืออยู่ มานานมากๆเลยครับ เนี่ย อยู่มานานมากๆยังไม่ตายเลยครับ แกะออกก็ได้ครับเนี่ยเขาก็จะอยู่แบบนี้ของเขานะครับ ก้อนนี้ก็เหมือนกัน ถ้ามอสใครแห้งนะครับ ก็อย่าเพิ่งรีบทิ้งนะครับ ก็ทำตามที่ผมบอกนะครับ ก่อน แล้วก็หรือว่าถ้าใครไม่อยากเอาน้องไปทั้งกระถางก็คือถอดมอสออกมา แล้วก็เอาไปวางอยู่ที่หน้าระเบียงก็ได้นะครับ แล้วก็รดน้ำเขาหน่อย วางที่ขุยมะพร้าวเฉยๆก็ได้นะครับ วางที่ขุยมะพร้าว นะครับ แล้วก็พรมน้ำแล้วก็ให้อยู่ในความชุ่มชื่นที่พอเหมาะนะครับ อย่าให้โดนแสงแดดจัดไม่งั้นน้องเขาจะตายนะครับ อ่ะเอ้ยไม่ตายครับ แค่แห้งนะครับ โอเคครับ ก็ขอให้สนุกกับการเลี้ยงต้นไม้นะครับสวนไม้เจ๊จิขอบคุณมากเลยครับ